โอเคนะครับ วันนี้อยู่ใน map SCP สามศูนย์แปดนะ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมไข่อีสเตอร์ ซึ่งมันทำยังไงมาดูกัน โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็เข้าเกมไปแล้วนะ เดี๋ยวผมขอหาเสาแป๊บ เออตรงไหนหน้า หาแป๊บหาแป๊บ ตรงนี้ เออเนี่ยเจอแล้ว เสาเสาเสา
What the dog doing?
เออนี่ไปไปไป เดี๋ยวขอหาคอมแป๊บหลังจากที่เดินถึงเสานะ นี่ไงคอม กดเลย ชึบเนี่ยรับ quest แล้ว แล้วกดตรงนี้ โอเค ตอนนี้ต้องรอกลางคืนนะ ถึงถึงจะเริ่ม quest นะ ต้องรอกลางคืนก่อน โอเค เดินเราไปเรื่อยๆหาอาหาร ใครได้เล่นแบบนี้จะรู้ดีนะครับ เพราะว่าแบบเนี้ยมันแบบที่เก่ามาก เอออาหารอันนี้ขอแล้วกันพิซซ่า ชึบชึบ อ่ะขอแค่นี้ก่อน ดูในกระเป๋าโอเคใส่แล้วใส่แล้ว คนดูครับผมเจอบ้านคนดู เออบ้านตรงนี้มันมีคนใครสร้างก็ไม่รู้อะ ลองเข้าไปดู เออทางเข้าอยู่ไหนวะ ทางเข้านี่ไง แต่ทางเข้ามันโล่งเกินไปอะต้องเอาอะไรมากั้นหน่อย เอาอะไรมากั้นดี เออเอานี้เอานี้โต๊ะโต๊ะ น่าจะกั้นได้อยู่ ชึบ เอามากั้นตรงนี้ เกาะก่อนปิดก่อน แปะ โอเคได้ละ อันที่สองเพราะว่าไอ้มันขึ้นปีนมาได้นะอาหารอันที่สองมากันไว้ เอออันไหนว่า หาแป๊บหาแป๊บ อันนี้เอาลิ้นชักนี้ดีกว่า น่าจะกันได้อยู่ โอเคไปเลย ชึบ ให้เรานี้ไป เฉยเอ้ยมันเดินผ่านหน้าผมเลยเมื่อกี้ ชึบวางเออ คนออกไปต่อไปไหม คนออกคนออกไหม ไม่รู้เราเข้ามาจากตอนไหนอ่ะ งั้นอยู่ในบ้านแล้วกันโอเคโอโอเฮลโอ อยู่ในบ้านดีกว่า อยู่ในตรงมุมนี่แหละ เอ่อดู quest แป๊บ quest แรกให้เรากินอาหารหกชิ้น quest ที่สองให้เราตี เอ็น พี ซี สี่ตัว quest ที่สามเราถึงตอนเช้าโอเค โอเค quest แรกให้เรากินอาหารเอาพิซซ่ามาหนึ่ง โอเคกิน โอเคขึ้นขึ้น อันที่สอง ตามด้วยอะไรวะโคลา ไม่เอานี้ดีกว่า กินเข้าไป น้ำเพิ่มเข้าไป เพิ่มเข้าไป แล้วก็ดูอย่างก่อนโอเคแก๊สเต็มแล้ว เอาอันนี้ หนึ่ง จึ๊บ โอเค quest สำเร็จแล้ว quest ที่สองให้เราตีสี่ตัวใช่ไหมได้ เดี๋ยวเอาตัวไหนก่อนหาแป๊บ จำได้มันมีตัวหนึ่งติด bug ติด bug ในลิ้นชักอยู่ น่าจะอยู่แถวๆนี้แต่ว่า เออเนี่ยเจอแล้ว ไฮไฟไฮไฟ โยไม่ขยับเลย ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ชาโอตีเลยตีเลย โอตีเลย ตีเออวิธีวิธีตีครับไปเอาเมาส์เนี่ยไอ้ตรง cursor เนี่ยมาชี้ที่ตัวมันนะแล้วก็กดที่ตัวตรงไหนก็ได้นะกดที่ตัวมัน และพอตีสี่ครั้งปุ๊บก็ให้มันตีตายเลยปล่อยปล่อยให้มันตีไป สิบสิบเจ็ด เหลือเท่าไหร่สิบเจ็ด เหลือสาม ใช้ได้ damage สิบสี่โอเคตาย คุณตายไปหนึ่งชีวิตโอเค ให้ดูสถิติดิ ดูสกอร์ที่เราได้ โอ้โอเคไม่ไม่แคร์แล้วกัน หาแป๊บ quest สุดท้ายให้เราตอนเช้าใช่ไหมเดี๋ยวรอก่อน รอถึงตอนเช้า โอเคได้เหรียญตายแล้วคนดู โอเค เดี๋ยวขอไปเช็ค quest ไปว่าเสร็จยัง เออเสาอยู่ไหนวะ แต่นี้คนเยอะเลย เออเดี๋ยวตรงเสาตรงเสาที่เดิมเลย ชึบชึบ ใครมาสร้างบ้านตรงนี้วะ Don't care
What the dog doing?
หาหาคอมแป๊บ เอออยู่ไหนวะ ชึบตรงนี้ไม่ใช่ เนี่ยเจอแล้ว กดเลยชึบ โอเคเช็ค quest แป๊บ อ่ะเนี่ย quest สำเร็จแล้ว โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยถ้าอยากมีอีกก็กดไลค์สักห้าไลค์แล้วกันแค่นี้แหละไปก่อนบ๊ายบาย